คนคะมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ในหมู่บ้านนะคะ ดอกไม้สวยมากเลย ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะคะเนี่ย ใครรู้บอกด้วยนะคะ สวยมากๆนี่ค่ะ ธรรมชาติของคนที่นี่นะคะ ที่เมืองแวนคูเวอร์ค่ะ
Oh wait, did I take the wrong turn? I took the wrong one.
อ๋อ <laughs> โอ้ยเรามาผิดทางนะคะ เราต้องเลี้ยวกลับ
Wrong turn. Next turn.
อันนี้คือธรรมชาติของที่คนที่นี่เขารักษาไว้ ดีมากเลยนะคะ ด้วยสภาพอากาศที่นี่มันก็หนาวด้วยเย็นด้วยธรรมชาติก็จะประมาณนี้ มีต้นสนเยอะ แล้วก็มีต้นเมเปิลอ๋อ เดินย้อนแสงมากเลย
I'm not really parked to the side.
ค่อนข้างย้อนแสงเลย อันนี้พาชมหมู่บ้านผู้คนที่นี่นะคะ
Good walk, isn't it?
ค่ะ เราเลี้ยวไปทางซ้ายดีกว่า ไม่ย้อนแสงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต้นสีแดงคือต้นเมเปิลนะคะ เมเปิลญี่ปุ่น เนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่อเมริกา แต่ว่าก็มีต้นไม้คล้ายๆกัน เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสภาพอากาศที่เหมือนกันนะคะดอกทิวลิปด้วย อันนี้ของคนที่นี่เขาปลูกไว้นะคะ
Hmm? Enjoying it?
นี่นะคะ มีบ้านต้นไม้ด้วยนะคะ คือบางบ้านเขาก็จะสร้างบ้านต้นไม้อะไรแบบนี้เอาไว้ให้เด็กๆหรือลูกของเขาเล่นนะคะอ๋อ แล้วก็มีตรงนี้น่าจะเป็นแปลงผักนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศหมู่บ้านแถวๆที่เราอยู่นะคะ สามารถเดินออกกำลังกายตอนเย็นได้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าสปริงนะคะ หรือฤดูใบไม้ผลิ